หิวแสงมาก
Her i den matavfalldunken.
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้ว ชีวิตในนอร์เวย์นะคะ เพิ่งเลิกงานค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ทำความสะอาดสองที่นะคะ เริ่ม6 โมงเช้าแล้วก็เลิกเที่ยงครึ่งนะคะ ตอนนี้ที่นอร์เวย์เวลาเที่ยงครึ่ง <laughs> สภาพก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ยังไม่ได้กลับบ้านอยู่ข้างนอกอยู่ในรถ <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ จะมาหาค่าขนมค่ะหลังจาก <laughs> เลิกงานก็มาหาค่าขนมนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ค่าขนมที่ว่าคืออะไร และนี่คือค่าขนมของเราค่ะทุกคนก็คือเอากระป๋องนะคะ มาขาย เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า ขายอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะได้ค่าขนมเพื่อนๆค่ะและนี่คือซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะที่เราเข้าไปขายไปขายยังไงนะคะเดี๋ยวติดตามกันค่ะเพื่อนๆค่ะและนี่คือตู้หยอดกระป๋องพลาสติกนะคะ ที่นอร์เวย์ก็จะมีแบบนี้นะคะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็เราเชื่อว่าที่ประเทศอื่นๆในโซนยุโรปก็มีแบบนี้เหมือนกันนะคะเนี่ยเพื่อนๆเราก็จะหยอดขวดพลาสติกตรงนี้นะคะ เข้าไปมันก็จะเลื่อนเข้าไป แล้วก็ตรงหน้าจอนี้ก็จะโชว์ว่าได้เงินเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะมาหยอดขวดพลาสติกในเครื่องหยอดอัตโนมัตินะคะเพื่อนๆค่ะนี่แหละค่ะ ค่าขนมของเราในวันนี้ เดี๋ยวเรามาหยอดกันเลยค่ะ ข้างขวดมันจะมีบอกนะคะทุกคนว่าขวดนั้นได้กี่โครนนะคะ อย่างขวดน้ำอัดลมตัวนี้ก็ได้ 3 โครนที่เขียนว่า tre pent นะคะ ใหญ่ๆ แบบนี้ได้ 3 แต่ถ้าเป็นกระป๋องเบียร์นะคะ ก็จะเป็นได้ to นะคะ to pent คือ 2 โครนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน อันดับแรกกดตรงสีเขียวนะทุกคน เนี่ย แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ มันก็จะโชว์ เนี่ยได้ 3 เนี่ยได้ 3 แล้วก็เราใส่ไปอีก มันก็จะจำนวนมันก็จะขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน เป็น 6 ใส่ไป ก็ใส่ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อน อันนี้เขาบอกเก็บเพนได้นะคะ มันจะโชว์แบบนี้ เป็น 11 แล้ว ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ หมดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็กดตรงนี้นะคะ หมด ใบเสร็จ ใบเสร็จก็จะออกมาตรงนี้นะคะ ที่เขียนว่า Ta kvittering นะคะ ตรงนี้ มาดูว่าเราได้เท่าไหร่ ได้ 110 โครนนะคะเพื่อนๆ ครั้งแรกที่เครื่องมีปัญหาได้ 50 โครน สรุปก็คือ ได้ 160 โครน โอเค เพื่อนตอนนี้ก็เราก็หยอดนะคะขวดพลาสติกในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รวมทั้งหมดได้ 160 โครนนะคะ นี่นะคะ ตามที่ได้นะคะ จะบอกว่าใบเสร็จตัวนี้นะคะ เราสามารถไปแลกเป็นเงินสดได้ แต่ถ้าเราจะซื้อของเราก็ไปหยิบของนะคะ แล้วเราก็ใช้ตัวนี้จ่ายแทนเงินสดค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็จะไปซื้อนะคะ อาหารให้แมวให้ลูกแครอทนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูก่อน อือฮึก็นี่แหละค่ะ รายได้ ค่าขนม ตอนนี้เป็นค่าขนมของลูกแครอทไปแล้วนะคะ เมื่อก่อนเป็นค่าขนมของเรานะคะ ตั้งแต่มีลูกก็คิดถึงลูกก่อนเลยนะคะ จะบอกว่าทุกคนไม่เคยซื้อของเข้าบ้านเลยนะ <laughs> จริงๆ คุณสามีเป็นคนซื้อ ทีนี้เราก็ต้องไปมุมอาหารแมวทุกคนอยู่ไหนเอ่ยโอเค เดี๋ยวเราไปเลือกอาหาร ให้แมวให้ลูกแครอทก่อนนะคะ นี่แผนกอาหารแมวนะคะ คุณสามีบอกว่า เออ น่าจะเป็นถุงนี้นะ ที่คุณสามีให้ดู มาดูก่อนใช่ค่ะอันนี้2 กิโลนะคะขนาด2 กิโลอือฮึราคาจะอยู่ที่ 35.90มันใช่หรือเปล่าก็เดี๋ยวเอาอันนี้นะคะ เพราะว่าคุณสามีบอกว่าต้องเป็นตัวนี้นะคะ โอเคได้แล้วอาหารของลูกแครอทก็ได้อาหารลูกแครอทแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปชำระเงินค่ะทุกคน <laughs> ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะเพื่อนๆวันตั้งแต่วันจันทร์นะคะ จนถึงวันนี้อากาศดีมากๆ มีแดดออกแล้วก็ 14 องศานะคะ ก็เดี๋ยวเราไปนั่งอาบแดดที่สวนหลังบ้านกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านค่ะเพื่อนๆ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็นั่งอยู่ที่สวนหลังบ้าน แล้วนะคะ <laughs> เย้แดดออกแล้ว <laughs> หิวแสงมาก หิวแสงที่มาของคำว่าหิวแสงนะคะ นี่คือ จริงๆเลยค่ะ ที่แท้ทรูนะคะ ก็ ตอนนี้มีลมนะทุกคนแต่ว่าวันจันทร์กับวันอังคารอะ คือนิ่งมากมีแค่แดดนะ วันนี้ก็มีลมหนาวนิดนึง นะคะ คือ ที่นี่ถึงจะมีแดดนะคะ แต่ว่าแดดแบบ อ่อนโยนมากทุกคนคือ ไม่ระคาย <laughs> ผิวเลยนะคะ ไม่แรงอะค่ะ อือฮึนั่นแหละค่ะ ก็ ชีวิตในนอร์เวย์นะคะ ก็ ตอนนี้ กำลังจะกินข้าวเที่ยง นะคะ เพราะว่าที่เพื่อนๆเห็นก็คือเลิกงานเสร็จนะคะ ก็เอา กระป๋องไปหยอดตู้อัตโนมัตินะคะ อย่างที่เห็น หยอดเสร็จกลับมาบ้าน ก็ทำกับข้าวนะคะ ทอดหมูกับตำแครอทนะคะ ขออนุญาตกินไปด้วยแล้วก็คุยไปด้วยนะคะเพื่อนๆ อือฮึ ใครหิวใครหิว อือฮึหมูทอดค่ะ อือฮึ ที่มองซ้ายมองขวานะคะ ทุกคนเพราะว่าดูแมวค่ะ คือว่า ลูกแครอทอ่ะก่อนหน้านี้มันหน้าหนาวใช่ไหมคะ เราคิดว่าเป็นเพราะหน้าหนาวคือ เปิดประตูยังไงเขาก็ไม่ออกนะคะ แต่ว่าเราเห็นแมวข้างบ้านหรือแมว ตัวอื่นอ่ะ เวลาเราขับรถอ่ะ ออกนอกบ้านวิ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ลูกแครอทก็คือลองเปิดประตู ไว้ให้เขา เขาก็ไม่ออกนะคะ น่าจะเป็นเพราะว่าอากาศนะคะ เพราะว่าตอนที่เขามาอยู่กับเราอ่ะ ตั้งแต่เดือนกันยาจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือ เขาไม่เคยออกจากบ้านเลยนะคะ แต่ เมื่อ วันจันทร์นะคะเป็นวันแรกที่แดดออกเนาะ คุณสามีก็ลองเอาเขาอะค่ะ อุ้มเขาออกมา เขาก็ยังกลัวๆนิดนึงนะทุกคน แต่พอวันเมื่อวานอะ เมื่อวานแบบว่าก็ออกมาวิ่งเล่นในสนามนะคะ แล้วก็เราก็ดีใจมากเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เขาก็ออกมาอีกแล้วนะ แต่เราก็เป็นห่วงว่าคือแบบว่า เขาจะแบบ กลัวเขาหนีอะทุกคน <laughs> กลัวเขาหนีเราไปไง แต่เขาก็ไม่ได้ไปไหนหรอก เราก็ตกใจนะ เพราะว่าตอนที่เราทำกับข้าวนะคะ ทอดหมูอยู่อะ คือเราเปิดประตูแง้มไว้นิดนึงอะ เพราะคือรู้ว่าเขาจะออกมาข้างนอกไง 2 วันแล้ว วันที่3ไง แต่ทีนี้หาเขาไม่เจอทุกคน ตกใจมาก กลัวเขา หนีเข้าป่านะทุกคนเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะเนี่ยค่ะ ด้านหลังนะคะ หลังบ้านเราอ่ะมันเป็นป่าทุกคนแต่มันก็มีรั้วแหละแต่ว่าคือถ้าเขาจะหนีไปมันข้ามได้ไงเพราะว่าวันแรกที่เขามาอยู่ กับเราอ่ะคือ ความกลัวเนาะคุณสามีลืมเปิดประตูทิ้งไว้เขาก็วิ่งเข้าป่าไปเลยค่ะทุกคนแล้วทีนี้คือก็กลัวไงแต่คิดว่าเขาน่าจะผูกพันกับเราแล้วแหละเขาไม่น่าจะหนีนะทุกคน <laughs> นอกเรื่องนิดหนึ่งนะคะก็อย่างที่บอกค่ะทุกคน ชีวิตในนอร์เวย์วันนี้ 14 องศานะคะ ดีใจมากๆทุกคนนี่แหละ ชีวิตในต่างประเทศนะคะ ต้องการแสงมากหิวแสง นะคะ วันนี้ก็ไม่มีคอนเทนต์อะไร <laughs> คนก็ แค่ ตอนแรกที่เพื่อนๆเห็นนะคะที่ เอากระป๋องนะคะไปหยอดตู้อัตโนมัติที่นอร์เวย์ก็จะเป็นเรื่องปกติมากๆค่ะที่แบบ ทุกคนคือบ้านไหนบางทีเขาก็ไม่เก็บนะทุกคนก็จะทิ้งนะคะแต่ว่าคือส่วนมากแล้วคือก็จะเก็บไว้นะคะแล้วก็พอได้เยอะอย่างเงี้ยก็เอาไปหยอดแล้วก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นก็คือได้เป็น เขาเรียกใบเสร็จออกมานะคะบางทีคือเราไปหยอดบางทีก็มีเด็กๆนะคะเอามาหยอดอะไรเงี้ยบางทีก็ได้10โคน20โคนก็ เดี๋ยวจะกินข้าวเที่ยงให้เสร็จนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะนั่งนอนอาบแดดรับวิตามินดีนะคะเพราะว่าเดี๋ยวประมาณบ่าย 3นะคะเราก็ต้อง ไปทำงานช่วงเย็นนะคะเข้างานบ่าย 3 โมงครึ่งก็ต้องขับรถจากบ้านประมาณบ่าย 3นะคะก็กินข้าวเสร็จพักผ่อนนะคะเพื่อนๆก็เจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ก็แค่มาอัปเดตนะคะชีวิตในนอร์เวย์ของเรานะคะทำงานเสร็จก็วันที่อากาศดีๆก็นี่ค่ะมานั่ง <laughs> รับวิตามินดีที่สวนหลังบ้านก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือคำพูดที่ไม่น่ารักก็ ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะก็เจอกันคลิปหน้าแล้วก็คลิปต่อไปขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ